ค่ะคลิปนี้ก็จะพามา ดูว่าเราตัดแฝกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ไม้แดง แถวนี้ที่ปนแฝกอยู่ก็คือไม้แดง ปลูกไม้แดงไปทั้งแถวเลยนะคะ แฝกที่ตัดแล้ว ได้เยอะแยะเลย ได้แฝกคลุมดินโดยไม่ต้องไปซื้อฟางมาคลุมใส่นะคะ ดูความหนาของแฝกที่ตัดออกสิ หนามากเลย ทั้งหญ้าทั้งเนี่ยกว่าจะ อันนี้แฝกที่ตัด อันก่อนคราวที่แล้วผุหมดแล้วนะคะ ไม่เห็นหน้าดินเลย แล้วก็คลุมไว้ต่อ นี่คือประโยชน์ของแฝก เราได้ มาคลุมหน้าดินแทนฟาง แล้วก็ คลองไส้ไก่ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นไม่มีการพังนะคะ ยึดหน้าดินได้ดีมาก ยึดหน้าดินได้ดีหาอาหารเก่ง ตัดลงก็ได้คลุม หญ้าไม่มีหญ้าเกิดนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะว่าแฝกอ่ะ มันจะรกแล้วก็ ไม่ตายพอถึงอายุของมันจริงๆอ่ะ มันกอใหญ่ไปจริงๆอ่ะโดยที่เราไม่ขยายไปเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆตายไปเองนะคะ พอมันตายไปมันก็เป็นปุ๋ยให้เราด้วยตรงที่เราปลูกแฝกไว้เนี่ยมันก็จะเป็นปุ๋ยปลูกอะไรก็งาม ถ้ามันเหลือบ้างนิดหน่อยแล้วก็ขยายเอาไปที่อื่นได้ ถ้าอายุมันเยอะจริงๆมันก็ไม่ขยายกอไปเยอะแล้วค่ะมันก็ จะตายไปได้เป็นปุ๋ยให้เราเราก็แยกเอาไปปลูกใหม่ได้หรือว่าแซมๆไว้ข้างๆที่มัน ใกล้ๆนี่ก็ได้ ทางไร่ของเราจะเลือกแฝกนะคะไว้คลุมดิน แถวนี้คือไม้แดงทั้งแถว เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงผักหวาน เดี๋ยวเราจะเอาผักหวานมาปลูกแซมกับไม้แดง ที่เลือกไม้แดงเพราะอะไรรู้ไหมคะ อันที่จริงผักหวานเขาจะมีพวกแคนาพวกแคเนาะต้นแคต้น กระจี้ ต้นกระจี้ต้นมะขามเทศ เป็นพี่เลี้ยงผักหวาน แต่เราเห็นว่าถ้ามะขามเทศมันก็มีหนามไม่ค่อยชอบหนามเนาะ ถ้ากระจี้ก็อายุสั้นแคก็อายุสั้นผักหวานยังไม่โตเลย มันก็จะตายไปก่อนซะแล้วมั้ง เราก็เลยเลือกเป็นไม้แดงไม้แดงซึ่งมีความคงทนความแห้งแล้งอายุยืนแข็งแกร่ง อายุได้เป็น100 ปีพอๆกับผักหวานเลยมั้งคะเนี่ย แต่นี่ไม่ใช่100 ปีนะแต่นี่เพิ่งจะปลูกได้2 ปีปีนี้เป็นปีที่2ต้นโตประมาณนี้เทวดาเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆดูแล้วถ้าเผื่อได้ไอเดียดีๆก็นำไปปรับ กับทุ่งไร่ทุ่งนาในไร่ในสวนของเพื่อนๆได้นะคะ เราก็แค่ถ่ายให้ดู ว่าในไร่ของเราเนี่ยทำอะไรบ้าง เผื่อได้เป็นไอเดียให้เพื่อนๆเนาะ ทางไร่ของเราก็ดูจากYouTube มาก่อนเหมือนกันนะคะ ดูแล้วเราไม่ได้ตามเขาทุกอย่างนะคะ เราก็เอามาปรับใช้ในไร่ของเรา ว่าเราจะปรับให้มันเป็นแบบไหนบ้าง นี่แหละค่ะ วันนี้ถางแล้วไม่ได้ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะคะ ใช้เคียวเลยเกี่ยวมือ นู่นยาวไปถึงนู่นป่ายางเขานู่น ไม่กี่วันเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเขียวมาอีกนะคะ ขึ้นเขียวให้เราได้เกี่ยวอีก ได้ปุ๋ยขึ้นมาอีก ได้คลุมหน้าดินขึ้นมาอีก นี่ของไส้ไก่ไม่ต้องกลัวพัง ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัด เดี๋ยวต้องมาไล่ๆตัดไปเรื่อยๆค่ะ เพราะมันเยอะเนาะ ทำไปเรื่อยๆ การทำเกษตรอ่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะยากที่จะง่าย อาศัยความอึดความอดทนมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่ใช่ธรรมดาเลยมากๆเลย ถ้าคนที่ไม่เคยเหนื่อย ไม่เคยทำงานหนัก ไม่เคยลำบาก ถ้ามาทำก็จะอาจจะมีการท้อถอยบ้างอะเนาะ แต่ถ้าทำชินแล้ว มันก็จะมีความสุขกับการที่ได้ทำ เหนื่อยมันก็เหนื่อยไปพักนึง เหนื่อยเยอะๆก็ตอนที่มันยังเล็ก ตอนที่มันยังไม่เป็นเห็นผลอะไรขึ้นมานี่แหละค่ะ จะเหนื่อย เหนื่อยมากๆ อาจจะถอดใจก่อน แต่ถ้าพอมันโตขึ้นเห็นผลได้ผลงานมีอะไรให้เรากินแล้วมันก็จะมีความสุขกับมัน ก็จะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ เหนื่อยช่วงแรกๆค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยช่วงแรกๆ เราเดินไปดูทางนู้นเนาะ นี่แหละค่ะ แฝกนี่ก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เพื่อนๆเข้าไปที่พัฒนาที่ดินไปแต่ละจังหวัดเนี่ยไปขอเขาได้เลย แรกๆเราก็มาขอมา1คันรถนะคะ ขยายไปตามคันนาก่อน แล้วก็เราก็ขยายมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ในแปลงไร่ในแปลงสวน ขยายมา นี่เราก็จะขยายต่ออีกเหมือนกันนะคะ เนี่ย ตรงไหนที่มันตายไป ตรงไหนที่มันว่าง ตรงไหนไม่งาม เราก็จะขยายไปเรื่อยๆ ดีใจค่ะ ถ้าแฝกมันขึ้นมาเยอะๆ เราดีใจ เราได้ตัดคลุมดิน ได้เป็นปุ๋ย โอ้ จะเดินไปอีกก็ไกลนะคะเนี่ย ยาวไปถึงนู่น ต้นแดงทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย แถวนี้จะเป็นต้นแดงทั้งนั้น แล้วก็จะมีซุกอยู่ตามฝั่งทางโน้นก็จะเป็นไม้พยุง เดี๋ยวถ้าเราถางเสร็จเราจะรีวิวให้ดูพยุง แต่วันนี้ดูต้นแดงก่อนนะคะ อันนี้เราจะเอาไว้เป็นพี่เลี้ยงผักหวาน เทวดาเลี้ยง เหลืองเหลืองอะไรนี่เหลืองแสงตะวันเหรอ เดี๋ยวหันมาทางนี้หน่อยดิจะเขียวไหม ไอ้น้องพิมพ์ <laughs> ตามได้ทุกที่ นี่นะคะมันย้อนแสงเนาะ พอเอามาทางนี้มันก็เขียวเขียวทุกต้นละค่ะ นี่กลับไปทางนี้ มันพระอาทิตย์กำลังตกดินมันก็เลยออกไปทางแสงพระอาทิตย์เหลืองๆหน่อยนึง เขียวนะคะเขียวไม่ได้เหลืองค่ะเขียวค่ะ เขียวทุกต้นเลย ค่ะคลิปนี้ให้ชมประมาณนี้ละค่ะ ได้ไอเดียอะไรดีๆ ก็เอาไปปรับใช้ดูนะคะลองดูนะคะในไร่ในสวนสวัสดีค่ะ